Zombie Apocalypse.
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม G-COTTV นะครับ มาอยู่มาอยู่กันในเกม ROV นะครับผม อ่าเป็นเกมยอดฮิตเลย แล้วตอนนี้ก็มีตัว skin ตัวใหม่นะครับผมตัว ฮิซึกายะโทจิโร่นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากนะครับในทั้งในอนิเมะ นะครับผม อ่าตรงนี้ผมต้องบอกก่อนว่าบางทีภาพอาจจะช้ากว่านะครับผม เพราะว่า ถามว่าเพราะอะไร เอ่อเพราะว่า เน็ตผมนะครับผมมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ เอ่อและที่สำคัญนะครับผม อ่าบางทีอ่ะผมกดก่อน อ่าแต่ว่า ภาพอาจจะตามมาทีหลังนะครับเพราะว่าแชร์จอแบบใช้ Wi-Fi อ่ะเออไม่มีสายทุกคนคนมันจนนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับมีคูปองอยู่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย สอง คูปองนะครับผม จะเกลือหรือเปล่า นะ โอเคนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยดีกว่า ฮึบมีฟรีเราก็กด ฮึบขอสักอันก็ไม่ได้ ฮึบ อือหืออ่าได้มาหนึ่งแล้วครับผม มาดูว่าอ่าเราจะสาสามารถลุ้นได้อะไรเอ่ย ฮึบ อือหือคิดว่า skin จะขึ้นเลยโอเคมาเริ่มใช้คูปองกันเลยดีกว่านะครับเราจะสุ่มเป็น อ่าสิบครั้งไปเลยนะครับผมปั๊บเข้าให้ปึ๊บ เกลือ ครั้งที่สองฮึบ ปึ๊บ อือหือไม่เกลือจ้า ปึ๊บลุ้นได้ skin ใบ เออ ไม่ใช่ ฮึบ ครั้งที่สาม อย่าเกลือเถอะโอ้เกลือ ครั้งที่สี่ ฮึบ เกลือห้า เกลืออีก หก เอารางวัลไปลุยก่อนดีกว่า อ่าไม่ถึงสามสิบหรอ เลือกไอเทมสามสิบสุ่มฟรีอีกสิบครั้งไป เออยังเกลืออีกเลยฮัลโหล ครบสามสิบไหม ครบสามสิบเกินด้วยซ้ำ ปึ๊บ ไม่มี ไม่มีอะไรผสมเลย เศร้า อ่ะอันนี้ได้อีกแปดครั้ง ไป เกลือ เค็มปีเลยจ้า ฮัลโหล อ่า เรามากี่ครั้งแล้วไม่รู้ ไปต่อเลยครับ ปึ๊บ อืม ได้มาอีกอันหนึ่ง โอ้ย รุ่น skin โอ้รูปโปรไฟล์ อีกสองอัน โอ้อยากเกลือเธอสองพันเจ็ดร้อยคูปองของฉัน อื้อหือเฮ้อเข็ม เข็มปีเลย อื้อหือกลัวไม่ได้จังเลยทุกคน ถ้าไม่ได้เลยผม ผมนั่งร้องไห้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีมาไม่แต่เงา หกครั้ง ไป อื้อหือผมต้อง ผม ผมจะต้องเติมเพิ่มไหมเนี่ย ฮึบ ไม่มีมาแม้แต่เงา คูปองเหลือครั้งสุดท้าย ฮึบ อื้อหือเค็มชัดๆบอกเลยว่าเกลือจัดๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาสักสักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวผมมาอัดต่อ มาต่อกันเลยครับผม รู้สึกถึงความเค็ม เออ เศร้าใจดีนัก ฮิสึกายะโทจิโร่จะจะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้ เฮ้ย ไป ฮึบ ยังเกลืออีก เออ นี่มันกาชาเกลือชัดๆไม่ได้อีกหกปล่อยก่อน ซูมต่อไปเลย ยังไม่ได้อีก อือหือ เฮ้ย skin เธอ โอ้โห สุดยอดของความเกลือเลยครับผม เป็นการเปิดกาชาครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไม่เชิงกาชาดิ เฮ้ย ให้มาเถิด อือหือ อือหือเค็ม เค็มจัดๆ คูปองไม่พอแล้วจังหวะนี้ ไป เฮ้ย ให้มาเหอะ อันสุดท้ายอ่ะ ฮัลโหล เฮ้ย จริงดิ เฮ้ย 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 ทำไมเกลือจังวะกู เท่าที่ได้ เฮ้ย โอ้โห เกลือจัดๆนะทุกคน บอกเลยว่าเกลือจัดๆ เฮ้ย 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 ทำไมมันแช่งเกลือได้ขนาดนี้ โอ้โห ยังไม่มาให้ฉันอีกเหรอ ฮิสึกายะโทจิโร่ เจ้านี่นะ เออ ครั้งสุดท้ายแล้วนะทุกคน รอบสุดท้ายแล้ว ผม หมดแล้ว นะครับผม ไป ลุยกันเลย เฮ้ย มาให้ฉันเถอะ ฮิสึกายะโทจิโร่ เฮ้ย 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 เอาจริงดิ เฮ้ย ฮะ เขาใส่อันสุดท้ายมาให้ผมป่ะเนี่ยทุกคน โอ้โห มาจนได้ครับผม โอ้โห จะร้องไห้แล้วทุกคน โอ้โห ผมเนี่ย เฮ้อ เหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้ เหลืออะไรก็ไม่รู้ เออ ก็อย่างน้อยได้ skin โอมา เอาไป โอ้โห เกลือ เกลือ ทำไมมันเค็มขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห นี่ นี่หรือดวงของฉัน กาชงกาชาที่อย่า อย่าถามหาเลยนะทุกคน มา เรามาได้อะไรบ้าง ฮึบ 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 สิ่งที่ฉันอยากได้อะมันไม่ใช่ของเกลือๆพวกนี้เลย เปล่าหรอกไม่มีอะไรนะทุกคนที่ผมกดรับทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่อันไหน อ่า อันนี้ผมก็มีหมดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปรับต่อทีหลัง โอเคนะครับผมพอเราได้ skin มาแล้วเราก็ต้องมารีวิวสักหน่อยว่า skin มันเป็นที่อย่างไรนะครับผม จากนี้เป็นต้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการรีวิว skin นะครับ มาดูกันว่ามันจะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนกับคูปองที่เสียไปนะครับผมผิดอัน อ่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าขนาดของภาพนะครับ ตรง ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปมันใหญ่กว่านะครับ ต้องขออภัยด้วยพอดีว่า เมื่อวานใช่ไหมเออผมทำการอัดจาก อ่าคือการแชร์ใช่ไหมแชร์ ภาพมือถือเข้าคอมอ่ะแล้วทีนี้ตอนรีวิว skin น่ะมันกระตุกมากทุกคนผมก็เลย งั้นต้องมารีวิว skin ใหม่อ่ะตรงนี้ผมใช้เป็นโปรแกรมจำลองนะครับบนคอม นะครับอาจจะมีกระตุกหรือว่าช้าบ้างก็ต้องขออภัยนะครับพอดีว่าผมไม่รู้ว่าผมต้องปรับยังไงให้มันลื่นนะครับผม
俺に任せて下がってな。
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิว skin กันเลยดีกว่านะครับผม อย่างเท่ทุกคน โอเคนะครับผมเราก็เข้ากันมาแล้วนะครับในการรีวิว skin นะครับผมมาดูกันเลยอ่ะอัพแรงแรกอัพเวลกันดีกว่า ครับเอาให้ตันเออ ผมอาจจะทำช้ากว่าช่องอื่นๆนะครับเพราะว่าผมต้อง คิดแล้วคิดอีกว่าจะ จัดหรือไม่จัดดีนะครับผมนะ
氷結して全ての機能を停止させる。
โอเค โอเค มันต้องคลิกขวาโอเคผมก็ต้องขออภัยนะครับพอดีว่าผมไม่ได้ชินกับการเล่นนะครับผมแบบ บนคอมเนาะโอเคนี่ครับ skin ไม่ใช่ skin ดิ skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้
俺のすべきことは肉襲で刀を振ることじゃねえ。
อ่าปล่อยมังกรออกไปปล่อยคลื่นน้ำแข็งแล้วก็ปล่อยมังกรออกไปนะครับ
しょうがねえな、下がってろ。しょうがねえな、下がってろ。
คำพูดก็มีคำพูดด้วยอ่าส่วน skill สองนะครับผมก็จะเป็นประมาณว่า เออแป๊บนึงนะเดี๋ยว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 
誰よりも先に
กระตุกกระตุก เนี่ย skill สอง
俺がこの手で倒す。
ก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปฟันนะครับเรามีน้ำแข็งนะเจ๊
容赦はしねえぞ。
เออส่วนการโจมตีธรรมดานะครับผมก็จะเป็น อ่ะ ตีธรรมดา อ่าถ้าเป็นแบบตีระยะไกลก็จะเป็นแบบ เสกเศษน้ำแข็งออกไปทุกคนเออ เออเท่เท่เท่ส่วน ulti เรามาดู ulti กันเลยดีกว่า
すべてを捨てても蒼天にさせ
นี่ ulti
氷輪丸。
จงสถิตเหนือไฟให้มันเคียวนินมารุอืม เป็นไงเท่เท่เท่ บอกเลย ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับผมว่า อ่ากับคูปองที่ผมเสียไปมันคุ้มค่าอยู่แล้วนะครับผม
大グレン氷輪丸。
มันเท่
こうなることは分かってたはずだろ。
จริงๆ อ่าแป๊บนึงนะ พอเราขึ้นใช่ไหมอ่าขึ้นปุ๊บ
蒼天にさせ氷輪丸。
กดตีตีธรรมดาก็จะเป็นปล่อยหัวมังกรออกไปแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไปตีใกล้ๆ เดี๋ยวไปลองลอง เดี๋ยวไปลองลองลองกับคลิป
氷結して全ての機能を停止させ。挽回大グレン氷輪丸。
กันแล้วกัน อ่ะ
容赦はしねえぞ。
ไม่ใช่ละ <laughs> กดผิด ฮัลโหล
東
อ่า ตีใกล้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
氷輪丸。
เออ เท่ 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 สวย อ่า skin แพงๆแบบนี้มันต้องมีท่า warp กลับบ้านใช่ไหมทุกคน นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชัด มันไม่ชัด ท่า warp กลับบ้านเหรอ เห็นปะ เลื่อน เลื่อนไม่ได้อีก อ่า ได้ละ คือจะซูมให้เห็นฮีโร่ใกล้ๆหน่อย ทำไมวะ ทั่วไปสิ จึ๊บ นี่ไง นี่ skin skin นี้มีท่า warp นะครับผม อย่างเท่เลยทุกคน แมว อ๋อ พอไปถึงที่ปุ๊บ ก็จะมีเป็นมังกรลงมาส่งนะครับ หรือว่าปลด เขาเรียกว่า ปลดขั้นบังไคอ่ะ เออ ปลด ไม่ใช่ปลดปล่อย ถ้าปลดปล่อยก็จะเป็นการใช้
誰よりも先
บังไค เออ
大グレン氷輪丸。
อย่างเท่ทุกคน โอเคนะครับผม สำหรับการรีวิว skin ก็ต้องขอจบ
しょうがないな。
ลงเท่านี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม ไปละทุกคน บ๊ายบาย